สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 3 สิงหาคม 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มสดใสสดใสนำโชคนะครับคือเลขจากประเทศลาวนะข้างหลังอาจารย์นะครับ เป็นสัญลักษณ์ซุ้มประตูใหญ่ๆเลยประเทศลาวใครไปที่ลาวต้องถ่ายรูปที่นี่นะต้องไปเช็คอินที่นี่นะทุกๆคนนะไม่อย่างนั้นไปถ่ายที่อื่นมันก็เหมือนกับประเทศเที่ยวประเทศอื่นเหมือนเดิมเราต้องไปถ่ายที่ตรงประตูนี้ทุกครั้ง ที่ไป คือ ตังจะหมดค่ารถแล้วไปไม่ถึงเนี่ยก็ต้องเดินไปให้ถึงนะ <laughs> ไปถ่ายรูปให้ มันเป็นที่ระลึกว่ามาแล้วมาถึงลาวแล้วประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ มาชมกันเลยนะครับลาวมีอะไรบ้างวันนี้ลาวนี้ออกเวลา สามทุ่มครึ่ง นะ สามทุ่มครึ่ง ของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเรามาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเมื่อวานนี้ออก 425 84นะ ให้2 3 4มาหมดเลยเมื่อวานนี้มาหมดเลยนะมา25มา84มาหมดเลย84นะครับประมาณนี้แต่ไปเน้นที่สายรูดนะถึงจะได้กินนะสายรูดชัวร์ประมาณนี้นะครับ ครับก็มาดูกันได้เลยนะครับ รอบวันนี้3 สิงหาคม 2566 นะครับลาว VIP นะครับเด่น6 7 8นะครับเด่นที่7กับ8นะ7007 7117 7227 7337 7447นะครับ8008 811 8822 8833 88448นะครับ ส่วนเลขวินนะครับ7812346นะครับตามนี้เลยนะครับ ครับ ดูใกล้ๆหน่อยนะครับ ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่หรอก ตามนี้นะครับตามนี้นะครับ78นะ ที่ อันนี้คือคู่เจาะนะครับ ใครจะรูดก็รูดที่7นะครับ7กับ8นะ รูดนะครับรูดที่7กับ8นะ รูดดีกว่าชัวร์ดี6เป็นตัวรองนะครับแต่อย่ารูดทั้ง3ตัวนะบอกไว้ก่อนนะครับ6 7 8รูดทั้ง3ตัวบนล่างอย่าไปรูดนะครับเท่ากันกับรูด6ตัว นะครับ ขาดทุน ถูกอยู่ถึงแม้ว่าจะมา แต่ก็เสี่ยงมากๆอย่าไปรูดนะครับอย่าไปรูดเด็ดขาดนะให้เลือกสักตัวหนึ่งหรือ2ตัวยิ่งดีนะครับประมาณนี้รูดบนรูดล่างสัก2ตัวยังพอได้อยู่นะครับประมาณนี้นะอย่าไปรูดทั้ง3ตัวบนล่างนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางก็มีตามนี้นะขอบพระคุณนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ